สวัสดีครับ www.carcamkorea.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวรุ่นน้องเล็กสุดของ ThinkWare นะครับ เป็นได้ว่าเขาเรียกชื่อว่า F50 นะครับ ตัวนี้มีขนาดเล็กมากจริงครับ เล็กสุดๆ เท่าที่ผมเคยเห็นกล้องติดรถยนต์มาตัวนี้ถือว่าเล็กมากนะครับ เป็นดีไซน์ที่แบบหลบได้หลังกระจกมองหลังที่เล็กจริงๆครับผม นี่นะฮะ เป็นความคมชัดระดับ เดี๋ยวซูมให้ฮะ Fullhd 30 เฟรมนะครับ ใช้ Sony Exmor นะฮะ ตัวนี้ใช้เป็นเลนส์ Sony ชัดทั้งกลางวันกลางคืนแน่นอน แล้วก็มาในโหมดของเลนส์กว้าง 130 นะครับ มีระบบ Format ฟรีด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องมานั่ง Format เมมบ่อยๆนะครับทำให้เมมเสถียรกว่าพวกรุ่นเก่าๆที่ไม่มีระบบนี้นะฮะ แล้วก็ ทนอุณหภูมิได้สูงนะครับผม ขนาดเล็กมากครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะฮะ ดู Spec คร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้เหมาะมากครับในการใช้งานทั่วไปนะครับถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าเราสามารถใช้โหมด parking ได้คือบันทึกขณะจอดได้นะครับ เพียงแค่มีสาย parking นะครับผม เดี๋ยวมา unbox ดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับตัวกล้อง เล็กสุดยอดผมบอกเลย เล็กจริงๆ เนี่ยฮะ เล็กมาก เทียบกับ Blackview นะฮะเดี๋ยวไว้เอา Blackview มาเทียบไปดูว่าขนาดคอไซส์ขนาดไหน ถือว่าเล็กมากฮะ ไม่มีหน้าจอนะครับ เมมที่ให้มาในกล่องนะฮะผมดูก่อน8 กิกะไบต์นะครับ ของทาง ThinkWare เอง นะฮะแล้วก็ ในกล่องก็จะมีส่วนของสาย ที่จุดบุหรี่ นะครับ แต่นี้เราแถมสาย parking mode ให้เลยนะฮะ ก็คือบันทึกขณะจอดได้ แต่ต้องต่อตรงเข้าฟิวส์นะครับ จะบันทึกเป็น motion detect นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นฐานยึดของเขา เป็น 3M นะฮะ ดีกว่าพวกจุ๊บจุบบุหรี่ จุ๊บสุญญากาศแน่นอน เพราะว่าอันนี้มันติดแน่นไม่หลุดนะครับผม แล้วก็ความสั่นสะเทือนจะน้อยกว่า เพราะว่ามันติดแน่น นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ 3M เหมือนเช่นเคยนะครับกาว 3M แบบเก็บสายนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนของ สำรองสติ๊กเกอร์สำรอง 3M เช่นเคยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษ นะครับผมเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง ThinkWare โดยตรงนะครับ ก็มีปัญหา ถามเราได้ตลอดนะครับผมโน้ตฮาวทุกอย่างเราได้จากทางนั้นทั้งหมด แน่นที่สุดแล้วครับ แล้วก็ส่วนของอันนี้ก็จะเป็น Customer Service Information นะครับ ต่อไปมาดูส่วนของตัวกล้องก่อนดีกว่าครับ ผมชอบมากตัวนี้เล็ก เนี่ย ThinkWare ตัวเล็กสุดยอดนะครับ ผมเอาอะไรมาเทียบดี เทียบกับส่วนของ Memory นะฮะ ว่าเล็กมากฮะนี่ฮะ เล็กจริงซ่อนได้ง่ายมาก แล้วก็ จะมีช่องใส่เมมอยู่ ด้านล่างใต้กล้องนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนี่ครับ ตัวกล้องไม่มีอะไรมากครับใช้งานง่ายนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีปุ่ม นี้เป็นปุ่ม บันทึกส่วนของ Manual Record คือเราเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าอยากให้บันทึกแยกไฟล์ก็กดปุ่มนี้เป็น Manual Record แล้วก็จะมี GPS นะครับสามารถซื้อเสริมได้ บันทึกความเร็วและเส้นทางที่รถวิ่ง จะมีไมค์อยู่ด้านหลังนี้ครับ แล้วก็ DC in อยู่ด้านบน นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ฐานยึดให้ดูนะฮะ ใช้เลนส์โซนี่นะครับคือชัดมากครับชัดทั้งวันกลางคืนแน่นอนนะครับโซนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับแล้วดูขนาดเล็ก จริงๆเบามากเลยนะครับ แต่ไม่ธรรมดานี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับก็คือมีโหมด parking บันทึกขนาดจอได้ นะครับแล้วก็ใช้เลนส์โซนี่ นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ส่วนของภาพนะครับแล้วก็การติดตั้งให้ดูในคลิปต่อไป นะครับผมขอบคุณมากครับผมติดตามในคลิปต่อไปครับ